คำถามข้อนี้มาจากเรื่องความน่าจะเป็น เรามีเซต M อยู่ตัวหนึ่งเซต M นี่มีสมาชิกเป็นแมทริกซ์ขนาดสองคูณสอง A B C D โดยที่ A B C D เหล่านั้นเนี่ยจะเป็นเลขที่มาจากลบหนึ่ง ศูนย์แล้วก็หนึ่งเท่านั้น คำถามคือถ้าเราไปสุ่มแมทริกซ์มาตัวหนึ่งจากเซต M เมื่อกี้นี้ แล้วความน่าจะเป็นที่จะได้แมทริกซ์ที่มี inverse การคูณจะมีเท่าใด อันนี้ต้องไปเริ่มตั้งแต่ดูความหมายของคำว่าความน่าจะเป็นก่อน ความน่าจะเป็นเนี่ยเป็นอัตราส่วนของจำนวนเหตุการณ์ที่เราสนใจ เทียบกับเหตุการณ์ทั้งหมดที่เป็นไปได้ อย่างตอนนี้ก็คือเรามีเหตุการณ์ที่เราสนใจเราเรียกว่า event ตัว E เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เราจะได้แมทริกซ์ที่มี inverse การคูณ นี่คือสิ่งที่โจทย์สนใจ เราต้องไปหาว่ามีแมทริกซ์ลักษณะนี้อยู่กี่ตัว หารด้วยแมทริกซ์ทั้งหมดที่เป็นไปได้ ไม่ว่าจะมี inverse การคูณหรือไม่มี ก็รวมกันอยู่ในหัวข้อชื่อ sample space นี่เอง ดังนั้นก็ต่อมามาดูอีกคำหนึ่งก็คือคำว่าแมทริกซ์ที่มี inverse การคูณ อันนี้ก็จะไปเกี่ยวข้องกับคำว่าแมทริกซ์เอกฐานด้วยอ่าแมทริกซ์เอกฐาน หรือที่เราเรียกกันว่า singular matrix เนี่ยเป็นแมทริกซ์ที่มี determinant เป็นศูนย์ซึ่งผลพลอยได้ตามมาคือถ้ามันมี det เป็นศูนย์เนี่ยมันจะเป็นแมทริกซ์ที่ไม่มี inverse การคูณ อันนี้เหตุผลก็มาจากสูตรของ inverse การคูณเลยว่า A inverse เนี่ยหาได้จาก หนึ่ง ส่วน det A คูณกับ adjoint ของ matrix A เพราะฉะนั้นถ้า determinant มีค่าเป็นศูนย์มันก็จะไม่มี inverse การคูณนั่นเอง ทีนี้จริงๆแล้วในคำถามข้อนี้เราสนใจเหตุการณ์ที่ชื่อว่าการมี inverse การคูณ เพราะฉะนั้นการที่มี inverse การคูณจริงก็แสดงว่า determinant จะต้องไม่ใช่ศูนย์ซึ่งการที่มี det ไม่ใช่ศูนย์เนี่ยมันมีหลายกรณีแน่ เป็นไปได้หลายแบบ แต่ถ้าเราเปลี่ยนมาลองคิดอีกลักษณะหนึ่งมาคิดในสิ่งที่โจทย์ไม่ได้ถาม ก็คือมาคิดกรณีที่ det เนี่ยมีค่าเป็นศูนย์ซะเอง อันนี้จะคิดได้ง่ายกว่า เพราะว่า det เป็นศูนย์ก็น่าจะมีจำนวนวิธีไม่เยอะมาก เมื่อเทียบกับการที่หา det ไม่ใช่ศูนย์ดังนั้นเราก็จึงแบ่งเป็นกรณีกันมา ไปเริ่มต้นจากคำว่า determinant ก่อน ถ้าเราพูดถึงสมาชิกเป็น A B C D ถ้าหา det เราก็จะเขียนเป็นเส้นตั้งๆลักษณะนี้ อันนี้เรียกว่า determinant ก็หาได้จากคูณลงลบคูณขึ้น ก็คือ A D ลบกับ B C ตอนนี้เรากำลังสนใจเหตุการณ์ที่มันมี det เป็นศูนย์ย้ำว่าเราทำตัวนี้เพราะว่ามันคิดเลขได้ง่ายกว่า มีวิธีไม่เยอะ ก็เลยจะจับให้ตัวนี้มีค่าเป็นศูนย์พูดง่ายๆคือเรากำลังสนใจเหตุการณ์ที่ชื่อว่า A D กับ B C มีค่าเท่ากันนั่นเอง มันถึงได้มี det เป็นศูนย์ลักษณะนี้ ก็มาดูว่าเป็นไปได้ในกี่ลักษณะ เนื่องจากว่าตัว A B C D เนี่ยมันเลือกมาได้จากเพียงแค่เลขเป็นไปได้แค่ สาม ตัวนี้เท่านั้นลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่งเท่านั้น เพราะฉะนั้นก็มาเริ่มที่กรณีที่ หนึ่ง ก่อน เป็นกรณีที่เราอยากได้ผลคูณ A D กับ B C เนี่ยให้มันเท่ากัน ก็คือเป็นตั้งชื่อว่าให้มันมีค่าเป็นเป็นศูนย์เลยละกันก่อน ให้มีค่าทั้งสองตัวนี้เป็นศูนย์ก็ไปลองคิดดูว่ามีกี่กรณีอ่ะไปเริ่มต้นจากดู A กับ D กันก่อน ก็ ที่เป็นไปได้ก็คืออย่างเช่นว่าเราให้ A เป็นลบหนึ่ง D เป็นศูนย์ A เป็นศูนย์ D เป็นศูนย์ก็ยังได้อยู่ หรือ A เป็นหนึ่ง D เป็นศูนย์ อันนี้ก็จะได้ผลคูณเป็นศูนย์ทั้งสิ้น ยังไม่จบก็ยังมีกรณีที่เราเปลี่ยนมาให้ A เป็นศูนย์บ้าง แล้วก็ให้ D เป็นลบหนึ่งให้ A เป็นศูนย์แล้ว D เป็นหนึ่งอันนี้ก็ยังได้อยู่ ทั้งหมดตรงนี้ก็คือมีผลคูณ เอ ดี เนี่ยเป็นศูนย์ทั้งสิ้น ทำนองเดียวกันในการทำ บี ซี ก็ทำลักษณะเดียวกันนี่แหละ เราก็จะได้ทั้งหมดอยู่ห้ากรณีเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลักษณะเดียวกันเลย แล้วสรุปว่าในเคสที่หนึ่งนี้เป็นไปได้กี่วิธีล่ะ อันนี้ก็ต้องใช้กฎการนับมากฎการนับบอกว่าให้เราพยายามหาวิธีของแต่ละงาน ทำไปเรื่อยๆ แล้วเอาคำตอบมาคูณกันจะได้งานทั้งหมด อย่างเช่น ตอนแรกเนี่ยเราเลือก A มาแล้ว แล้วก็เลือก D มาแล้ว ทั้งหมดตรงนี้ได้ ห้า วิธี แต่ถามว่าแล้วงานเสร็จหรือยัง ก็ยังไม่เสร็จแน่เพราะว่าเราต้องจัด B กับ C ด้วย ซึ่ง B กับ C จัดมาก็จะได้ ห้า วิธีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสรุปแล้ว จำนวนวิธีที่เป็นไปได้ก็คือเอา ห้า กับ ห้า มาคูณกัน ถึงจะเป็นวิธีทั้งหมดที่เป็นไปได้ในเคสนี้ ก็เลยได้ข้อสรุปมาว่าเคสที่ หนึ่ง จะมีทั้งหมดอยู่ ห้า คูณกับ ห้า ก็คือ ยี่สิบห้า วิธี เคสต่อมาเคสที่ สอง คราวนี้เราให้ เอ ดี กับ บี ซี ออกมาเป็น หนึ่ง บ้าง ผลคูณของ เอ ดี กับ บี ซี เนี่ยเท่ากับ หนึ่ง บ้าง ก็ไป list มาว่า A กับ D มีได้กี่แบบ อันนี้ก็จะง่ายแล้ว ถ้าเป็นเลขหนึ่งก็อาจจะเป็น หนึ่ง กับ หนึ่ง หรือไม่ก็ลบหนึ่งกับลบหนึ่งเท่านั้น ทำนองเดียวกัน B กับ C ก็จัดมาก็ได้ลักษณะเดียวกัน ก็คือได้ สอง วิธีเหมือนกัน ดังนั้นสรุปเหมือนเดิมว่า ถ้าจะหาว่าสรุปแล้วในเคสที่ สอง ได้กี่วิธีก็หาวิธีตรงนี้ก่อนได้ สอง วิธีตรงนี้ได้ สอง วิธี เอา สอง ตัวนี้มาคูณกัน ถึงจะกลายเป็นคำตอบที่สมบูรณ์ ตัวนี้ก็เลยกลายเป็นเอา สอง กับ สอง คูณกันได้ สี่ วิธี เคสที่ สาม เป็นเคสที่ว่า เอ ดี เท่ากับ บี ซี แล้วก็เท่ากับลบหนึ่ง อันนี้ก็ไปย่อยมาอ่ะ ก็อาจจะมี หนึ่งลบหนึ่งลบหนึ่งกับ หนึ่ง อันนี้ผลคูณได้ลบหนึ่งทั้งสิ้นเลย แล้วก็ บี ซี ก็ลักษณะเดียวกันได้ สอง กรณีด้วย คำตอบตรงนี้ก็คือใช้ สอง จากกรณี A กับ D ก่อน แล้วก็คูณกับวิธีของ B กับ C ก็คืออีก สอง กลายเป็น สี่ แล้วสรุปว่าคำตอบจริงตัวจริงอยู่ตรงไหน ในกรณีที่มันมีหลายกรณีที่เป็นไปได้ เราพยายามไปหาแต่ละกรณีมาก่อน ก็คือ ยี่สิบห้า สี่ กับ สี่ แล้วสุดท้ายคำตอบของทั้งหมดก็คือเอาคำตอบแต่ละกรณีมา บวกกัน อันนี้ก็เลยตอบว่าทั้งหมดมี ยี่สิบห้า บวก สี่ บวก สี่ ก็กลายเป็น สามสิบสาม วิธี อันนี้ก็คือ สามสิบสาม แมทริกซ์นั่นเอง ที่มีลักษณะเป็น det มีค่าเป็นศูนย์ det เป็นศูนย์แสดงว่าเป็นแมทริกซ์เอกฐาน ก็คือเป็นแมทริกซ์ที่ไม่มี inverse การคูณนั่นเอง ซึ่งโจทย์ไม่ได้ถามตัวนี้ โจทย์ไปถามหา แมทริกซ์ที่มี inverse การคูณ เพราะฉะนั้นก็เราไปต่อกันอีกทีหนึ่ง เราก็ไปต่อกันว่า เนื่องจากว่าเรา เอ่อเราพบว่า แมทริกที่เป็นสมาชิกของเซต M เนี่ยเป็นไปได้อยู่ สอง อย่าง ก็คือเป็นแมทริกที่มี inverse การคูณ หรือไม่ก็เป็นแมทริกที่ไม่มี inverse การคูณ ตอนนี้เราได้วิธีที่ไม่มี inverse การคูณมาแล้ว เราจะหาที่มันมี inverse การคูณได้ยังไงล่ะ ก็ไปหาจาก sample space กันก่อน sample space หมายถึงวิธีทั้งหมดที่เป็นไปได้ ขอแค่เป็นแมทริกที่อยู่ในเซต M เนี่ยถือว่าใช้ได้แล้ว เนื่องจากว่าเราพบว่าในตัวแมทริกตัวนี้เนี่ยจะประกอบไปด้วยสมาชิกอยู่ สี่ ตัว A B C D อยู่ สี่ ตำแหน่งตามนี้ ซึ่งเราพบว่าเราสามารถเลือกเลขมาใส่ในนี้ได้ สาม วิธี ก็คือไม่ลบหนึ่งก็ศูนย์ก็หนึ่ง งานยังไม่เสร็จก็คูณต่อ ใส่เลขตรงนี้เข้าไป ก็ใส่ได้อีก สาม วิธี ลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ยังไม่เสร็จเรียบร้อย เพราะว่าเพิ่งได้ สอง ตัวก็คูณต่อไปอีก คูณกับตรงนี้อีก สาม คูณกับตรงนี้อีก สาม เพราะฉะนั้นสรุปแล้วจำนวนวิธีที่เป็นไปได้ของการสร้างแมทริกซ์ตัวนี้ก็คือเอาจำนวนวิธีเหล่านี้มาคูณกัน สามคูณสามคูณสาม คูณจนกว่าจะเสร็จงาน ตอนนี้ก็คือเสร็จแล้วได้ตำแหน่งเลขมา สี่ ตัวแล้ว ก็ทั้งหมดก็เลยเป็นแปดสิบเอ็ด วิธี ก็คือ แปดสิบเอ็ด แมทริกซ์นั่นเอง ที่เป็น sample space ซึ่งในตรงนี้เนี่ย อย่างที่บอกว่าเราสามารถแยกได้เป็น สอง กรณี เป็นกรณีที่มันมี inverse การคูณ กับกรณีที่มันไม่มี inverse การคูณ ซึ่งตอนนี้เราหาไปได้แล้วว่าไม่มี inverse การคูณทั้งหมดมีอยู่ สามสิบสาม เพราะฉะนั้นตัวที่มี inverse การคูณก็จะหาได้แล้ว ก็เลยเอาอันนี้มาเป็นคำตอบได้แล้ว เรากำลังหาความน่าจะเป็นที่มันจะมี inverse การคูณ ก็ต้องเท่ากับอัตราส่วนของวิธีที่มันจะมี inverse การคูณตั้งหารด้วย sample space sample space เราได้มาแล้วเมื่อกี้ แปดสิบเอ็ด แล้วก็จำนวนวิธีที่จะมี inverse ก็คือมาจาก แปดสิบเอ็ด ลบกับ สามสิบสาม ก็เลยตอบว่า สี่สิบแปด ส่วน แปดสิบเอ็ด นั่นเองเป็นคำตอบ